เฮ้ยมีคู่แจ็คมีคู่เร็วเร็ว เปิดประตูแล้วครับเปิดประตูหน่อยครับหัวหน้า TC มาแล้วครับบอส the boss the boss TC
กันอีกเอาว่ามาครับว่ามา
ตัดสินใจได้ครับ ฝั่งวิสาเขารอคนตัดสินใจได้ครับ
เขียน4:25ไปตามสัญญา
เรา
เขาจะเริ่มช่างเขา
ก็ง่ายๆเลยคือเขาเล่นเพิ่งเริ่มเล่นใช่ไหมเล่น30ใบ10 ล้าน แต่สัญญาลงมาแล้วว่าเขาจะเล่นให้เต็มที่ แต่เขาก็มาอยู่ประมาณเนี้ยครับไม่ถึง20สล็อตเขาบอกว่าก่อนเริ่มเขามี34ผมบอกว่าบวกลบมาสัก20ถึง25ได้ไหมเขาก็บอกโอเคตกลง แล้วผมก็บอกว่าเล่นเต็มที่ไม่หนีไม่แอบนะ ถ้าจะอยู่ก็อยู่บ้านอะไรเงี้ยผมคุยกับหัวหน้าหัวเขาไปแล้วครับเขาก็ตอบโอเคทุกอย่าง แต่ที่เล่นผ่านมาคือเขาหนีเขาแอบทุกวันเลยครับ ผมได้อุ้มแค่ตัวหลุดแบบ4-5เคส
โอเค
อุ้มมากสุดก็แค่6เคส
ผมเข้าใจละผมเข้าใจละเอาวิสาเอาไงครับ ทำไมเขียนสัญญาแล้วไม่ทำตามสัญญา
นี่ผมเปิดประตูให้นี่นะครับ ให้คนคุยผมนะ
ว่าโดน TC กัดยิงแน่นอนโหดๆ
ลุยเลยครับป้าผมไปแล้ว
ให้ผู้ชายพูดก็ได้ครับ หรือว่าจะผู้หญิงจะพูด ผู้ชายดีกว่าครับเอาผู้ชายดีกว่า
ครับอันนี้เรื่องสัญญาผมไม่รู้
ครับ
ไม่รู้ครับ แต่ผมว่า คนผม
ไม่รู้ได้ไงครับ อันนี้คือตอบไม่รู้นี่คืออะไรสัญญาผมมันของเล่นของคุณเหรอหรือว่าอะไร
อะไรครับ ผมหัวแก๊งเป็นคนเซ็นครับผมไม่ได้มาเซ็น
แล้วคนในแก๊งก็ควรจะรับรู้ปะถ้าหัวแก๊งรู้แล้วอะ
อันนี้ก็น่าจะเป็นความผิดผมครับ
ไม่รู้ทีหลังก็ไม่ต้องพูดก็ได้ให้คนอื่นมาพูดแทนดีกว่าไหม ผมตลกกับคุณปะเนี่ย
โอเคครับ เฮ้ยมีใครรู้เรื่องสัญญา
เฮ้
ล็อกลีมันคุยกับใครอะตอนนั้นน่ะวันนั้นน่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึกก่อน
ก็ที่สัญญาเขาบอกว่าให้เล่นเต็มที่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อก็คือ ตามที่เห็นนะครับแก๊งผมเขามากันแค่นี้จริงๆผมพยายามตามให้แล้วครับ เขาก็ที่ออนพื้นก็มีประมาณนี้แหละครับแล้วก็มีคนที่มีปัญหาข้างนอกด้วยครับเขาก็ผมก็เลยพยายามตามให้มาได้มากที่สุดครับ ตอนนี้ก็ตามมาได้เท่านี้จริงๆครับจริงๆก็ตามพยายามตามคนที่เข้ามาได้จริงๆคือเท่านี้จริงๆครับ
เอางี้นะคุณ
ไม่ได้
ลองคิดดูนะ
จริงๆครับ
วิสาคุณลองคิดนะครับถ้าเป็นฝั่งคุณที่ได้เปรียบอะแล้วคุณมาเต็มสล็อตอะแล้วอีกฝั่งหนึ่งมา5 คนอะคุณจะรู้สึกไงคุณตอบผมดิ
ก็ไม่สนุกครับ
คุณก็รู้กันนี่ เพื่อนคุณรู้อยู่แล้วครับว่าคุณมีปัญหาแต่แค่ไม่อยากเข้าแค่นั้นเอง
อันนี้ผมก็พยายามตามมาให้แล้วครับ ได้แค่นี้จริงๆครับ
มันใช้คำว่าพยายามตอนนี้ไม่ได้ครับเพราะในสัญญาคุณเขียนไว้ว่าอะไรคุณจะเต็มที่กันถูกไหม มันมีพยายามเต็มที่ด้วยเหรอครับในสัญญามีไหม
ไม่มีครับ
เออแล้วจะตกลงในสัญญาทำไมครับถ้าทำไม่ได้อะ
อันนี้หัวเขาคุยมาผมไม่ได้เป็นคนคุย
ฮัลโหลครับ
เอ้ยไอ้เซน
ครับผม
กูได้ยินโคอิมาพูดว่าจะตีพวกมึงให้แก๊งแตกแล้วเอามึงอะมากราบตีนอะแบบคานมากราบตีนเอซอะ
อ๋อก็เนี่ยครับเดี๋ยว ผมรอนัดวันตีเขาอยู่อ่ะ
เอาดอเอาดี
ใช่ครับ
ไหวไหวหรอไอ้สัตว์
ไม่ไหวก็สู้ครับ
เฮ้ยเอาดีเอาดีเอาดีไหวดิมึงต้องไหวอยู่แล้วไอ้เหี้ยจะเริ่มตอนไหนจะเริ่มตอนไหน
ผมไม่ทราบเลยรอคุยกับพี่พันธ์ครับ
โอเคโอเคได้
ครับ
เดี๋ยวผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องรวมกันยังไงแล้วก็ค่อยนัดกับเขาทีเดียว
งั้นเอาอย่างนี้อย่างยกวันเนี้ยมันมีคนหนึ่งที่มาบุกมาบ้านคนหนึ่งแล้วตาย ผมก็เลยให้เขาขอพูดเขาบอกว่า
คนนั้นพี่ผมเองครับ
ใช่เขาบอกว่าเดี๋ยวนัดไฟก็ได้ผมก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยว2 ทุ่มเขานัดไฟผมก็เลยให้น้องไปเอาหลอด ผับ
ครับ
แต่ไปยังไม่ทันถึงผับเลยครับ น้องผมโดนอุ้มไป3 เคส ผมก็เลยงงกันเอาไหนว่านัดไฟกัน
อ๋อ ตอนที่คุณบอกว่าที่เขาไปหม่งบ้านคุณใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ก็คือ
ผมก็เลยให้เขาขอพูดมา
เขาออกมาแล้วเขาไม่ได้บอกฝั่งอะไรของผมเลยครับ
อ๋อก็คือเล่นกันไม่สื่อสารกันเลยใช่ไหมอันเนี้ย
เขาไม่ได้บอกไว้จริงๆครับอันนี้ขอโทษด้วยครับผมก็เลยไม่รู้จริงๆแล้ว ก็มีคนที่บอกว่าได้เคสเพื่อนคุณมาหน้าบ้านผม2 เคสผมก็เลยวนกลับไปเพื่อที่จะเล่นครับ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆครับเพราะผมไม่ได้เป็นคนคุยมา ส่วนคนที่เขาคุยเขาก็ไม่ได้บอกมาอีกทีนึงครับ
แล้ววันแรกเราคุยกันเรื่องถึงสล็อตถูกไหมหัวแก๊งคุณบอกว่าสล็อตจริงๆอ่ะมันมีประมาณ36แต่ติดนู่นติดเนี่ยมาเต็มที่ได้25
เสียงมึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์
ถูกไหมครับ
ซีซีรับคนไหนครับถึง25ไหม
แล้วเมื่อวานผมอุ้มคุณถูกไหมผมถามคุณว่า
ครับ
2-3 วันมาเนี้ยมาเล่นกันกี่คนคุณบอกว่า ไม่ถึง15คน อันนี้คือเต็มที่แล้วใช่ไหม
เสียงมึงอย่าสั่นไอ้เหี้ยเสียงมึงอย่าสั่น สั่นน้ำเหี้ยอะไรล่ะ
เสียงปกติลุงเสียงมันปกติครับลุงเสียงมันเป็นอย่างนี้ครับ
แล้วจะแก้ปัญหาไงครับวิสาท
ไม่คือถ้าเขาคุยตั้งแต่วันแรกว่าอ่ะบวกลบอะสล็อตเขามี3 3 4อะวันนั้นที่คุยอะแล้วแบบบวกลบว่าแบบ25แล้วมันไม่ได้เหลือ10 20อะไรเงี้ยมันคือมันก็ fail อะ คือถ้ามันบอกตั้งแต่แรกอะมันจะไม่เกิดในการอย่างนี้ครับผมจะบอกไว้ก่อนเลยแล้วมันก็ลงไปแล้วว่าจะเต็มที่ทำอะไรมันก็แบบพอเล่นมาน้องในแก๊งมันก็ fail อะที่ผมจะสื่อที่เรียกมาคุยวันนี้ครับ
ครับ
เข้าใจค่ะ
เมื่อวานคุณบินเร็วด้วยบินเที่ยงคืนด้วย ผมอุ้มเคสสุดท้ายตอนเที่ยงคืนครึ่งแล้วคุณก็หายไปเลยไม่เจอเลย
แล้วก็มีที่พี่ผมเขาต่อคิวแต่คนนั้นที่เขาหลับแล้วเขาก็มา
นั่นแหละครับเคสสุดท้ายที่ผมอันนี้ไปรีเมคไป
อ๋อ ครับครับ
น้ำเกลือน้ำเกลือ
แล้ววันนี้จะตามเพื่อนไหมครับทำได้ไหมมากกว่านี้ไหมวิสา
ผมพยายามตามอยู่ครับผมพยายามตามตลอดครับตอนที่
วันนี้ผม ไปสักมาด้วยครับ
ผมพูดตรงๆเรื่องกับคุณนะผมไม่ได้อยากยื้อไม่ได้อยากอะไรเลยนะถ้าคุณไฟใหญ่ไปเล่นผมก็อุ้มทีเดียวมันก็แป๊บเดียวมันก็จบแล้วครับ
ทีซีเขาเล่นกันกี่ใบ
เล่น30ครับ
30เงินเดิมพัน10 ล้าน
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าคุณเสียตังค์เนี่ยโดยที่แก๊งคุณไม่เต็มที่เนี่ยคุณจะรู้สึกไงวิสา
เนี่ยผมให้ดู ไอ้เซิร์ฟมันไปสักมา
จริงๆคือ คนที่มา ก็น่าจะมาได้ประมาณนี้ครับคนที่ไม่มาผมไม่รู้จะทำไง
เห็นไอ้เซิร์ฟอะไอ้เซิร์ฟมันสักมาเห็นไหมคำว่าเซิร์ฟ
แล้วตอนนี้
จะตรงนิ้วอะ
หัแก๊งก็ไม่ได้มาหรอ
นี่ดูของผม
ที่แรกเขามา
ผมก็เลยโชว์มันคืนไปครับ
ตอนนั้นแต่ตอนนี้ผมตามแล้วไม่รู้ไปไหนแล้วครับตอนนี้
เห็นชื่อเขาขึ้นอยู่ในตอน2 ทุ่มใช่ไหม
นี่
ใช่ครับ
ผมเลยโชว์มัน
3 ทุ่มเขาก็
ว่าผมไปสักมาเหมือนกัน
ผมไม่รู้เหมือนกันครับตอนนี้
ไม่รู้เหมือนกันเลย
ก็ตามไม่ได้ครับติดต่อแล้ว
โทรไปก็ไม่รับอะค่ะ ไม่รู้ว่าอยู่ใน เคสที่กำลังอุ้มอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวเอางี้ครับถ้าพรุ่งนี้วิสายังเป็นอย่างนี้อยู่เดี๋ยวปรับวิสาแพ้เลยครับแล้วจ่ายเงินเลยไม่ต้องเล่นละ เพราะมันผิดสัญญาครับ ปรับแพ้ไปเลย
เรื่องคนอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าจะทำให้ได้ไหมแต่ถ้าจะชนเท่าที่มี จะเอาไหมครับ
ผมไม่ได้สนใจคำพูดคุณครับตอนนี้ผมสนใจว่าสิ่งที่คุณทำในสัญญามันผิดสัญญาครับ
โอเคครับ
แล้วผมไม่ได้ให้คุณพูดด้วยนะเมื่อกี้คุณพูดทำไมครับ
เอ้ยต้องตึงต้องตึงต้องตึง
เอาตามนี้ครับทีซีจดเลยครับเขียนสัญญาแก้ไขฉบับใหม่เลยว่าถ้าวิสาพรุ่งนี้ ช่วงเวลา3 ทุ่มเนี่ยยังมาไม่ครบ จำนวนที่ให้สัญญาไว้เนี่ย ก็ปรับวิสาแพ้ไปเลยครับแล้วก็จ่ายตังค์เลยแล้วก็จบ ไม่ต้องเล่นต่อละ
คือพรุ่งนี้ผมต้องมาถึง25ใช่ไหมผมถึง
ใช่ครับ
ไม่โดนปรับ
ใช่ครับ25ขึ้นไป
1.0 มึงไม่มีปัญญา
ไม่ต้อง
แน่
แต่ห้าม24นะ25
ทำไมอ่ะ
หมูก็อะไร
สัญญาเรามันสำคัญครับเราไม่งั้นเราจะมีสัญญาไว้ทำไมอ่ะถูกไหม
ผมก็เสียดายเลย
ครับอันนี้ผมเข้าใจครับ
มึงมี
แล้วถ้าวิสาเป็นอย่างนี้ถ้าวิสาเป็นถ้าวิสาตีแก๊งอื่นแล้วแก๊งอื่นเป็นแบบวิสาอ่ะผมก็ปรับวิสาเอ้ยผมก็ปรับวิสาชนะอยู่ดี
แต่หูจัด มึงไม่มีปัญญามีได้แต่กูมีแค่นั้นแหละ
โอเคตามนั้นครับไม่ต้องเคลียร์ละ
แต่กูไม่ได้ขิงแต่กูแค่บอกเฉยว่ากูมี แล้วมึงไม่มีทาง มึงไม่มี
แล้ว
ปัญญาที่จะหาได้แน่
จะนัดไฟไหม
เดี๋ยวรอสัญญาแป๊บนึงครับรอสัญญา
เพราะมึงไม่มีสมอง
มีไม่กี่ตัวเหรอ
ผมถามตรงๆเลยแล้วกัน
มึงไปหาข้อมูล
มีไม่กี่ตัวเหรอ
ลุงหาข้อมูล
ผมขอคุยกันก่อนเนี่ยไม่ ก็
ลุงวันนี้รองเท้าเป็นไง
ถ้าจะนัดตอนนี้ก็คือ
อะไรนะครับ
ผมนัด
รองเท้าครับ
รองเท้าอะไรอ่ะ
รองเท้าดิออลุงอ่ะ
ปลอมเนี่ยไอ้สัตว์
แล้วลุงมีเหรอแล้วลุงไม่ได้มาได้ไงหมูอ่ะ
ไม่บอก
หลอกเด็กหน้าดิ
หลอกเด็กไม่มีทางหลอกเด็ก
อีก3 วันนะลุงผมไปที่ร้าน
โอ้ผมก็เสียดายเลยผมไม่ได้ผมไปแลกไม่ทัน
กูขายต่อถ้าอยากได้อะบอก
แจ็คกี้
เออพี่
เห็นน้องมาบอกว่ามึงเรียกไปคุยเรื่องไอ้นั้นใช่ปะ
ใช่ครับ
ร้านอะไร
ใช่
เนี่ยมึงถามง่ายๆเลยกูเป็นคนปลดปลอกคอให้ด่าพวกแม่งเองอะเนี่ยมึงถามเดลิเปอร์กับ
รอสักครู่
ไอเอลจีอาร์ เนี่ยสองแก๊งเนี่ยเป็นแก๊งที่งัดไอ้แก๊งไอ้เฮียเซนเนี่ยเด็กมันอะ เพิ่งมางัดครั้งแรกแล้วกูเป็นคนบอกให้ด่าเองเพราะว่าแม่ง ตีไม่ตายอย่างเงี้ยแม่งมายืนเต้นกูต้องตีมึงว่าควรโดนด่าปะ กูเป็นคนสั่งให้ด่าเนี่ยทำไมอะ ด่า ไอ้เหี้ยพอด่ามันไม่พอใจด่าบ้าวะ
เออหายแล้วเซิร์
อยู่ไหนนะลุงอยู่ไหน
TC
ได้หมดเลย
ได้
ได้หมด
พี่พันพร้อมเมื่อไหร่
พี่ไปพักเถอะไอ้เหี้ยเสียงพี่ไปแล้วพี่
เดี๋ยวมาตีกันเดี๋ยวมาตีกันเดี๋ยวมาตีกัน
ที่เหี้ยหายเหี้ยเซ็นเลยสัตว์
มันเป็นเด็กในแก๊งผมมาดิลุง ผมรู้เลยว่าใครอะถ้าพูดมาอย่างนั้นอะยืนเต้น
อย่างเหี้ยไอ้สัตว์
พอ แม่งเพิ่งห่าวมาเล่นงัดร้านครั้งแรกโดนด่ามันงอม ยาวเด็กมือ เฮียถ้าเล่นตลอดกูจะไม่ว่าเลยนี่กูไม่ด่ามึงนะเซน
อันนี้ยืนทำอะไรครับเนี่ย
ต้องเคลียร์กันแล้วพี่
กูรู้ภายในของมึงน้องกูรู้
เออมึงไหวอยู่แล้ว
ผมไม่ไปอยู่แล้วผมไม่ไปงัดร้านเลยไม่เคยไป
ไม่ใช่ไงกูอะรู้กูรู้ตัวปัญหาภายในของมึง
นี่แหละพี่ก็เคลียร์ไปเลยผมว่าจะได้จบ
เพิ่งโผล่บนไอ้เหี้ยเพิ่งเกิดเมื่อตอนฝนตกไอ้เหี้ยพวกนั้นอะ ทำห้าว
100 ใบไป
เออจักรพรรดิสมศักดิ์ศรีนะ หนึ่งใบไหมหนึ่งใบไหม
ตีกันให้หายแค้นไปเลย
วัดอะหนึ่งใบน่าลุ้นอยู่นะ
เอาไหม
หนึ่งใบแจ็คน่าลุ้นเว้ย
จะตีให้หายแค้นหรือตีให้แค้นเหมือนเดิม
ตีครับ แล้วถ้าแบบนี้ได้ไหมอ่ะมันไม่ค่อยมีคนเคยทำอ่ะขอตีแม่งตลอดเลยไม่ต้องมีบงมีใบเฮียเจอคือแม่งเรื่อยๆได้ป่ะ
เกินพี่อันนั้นเกินไป
แบบคนเกลียดกันเลยอ่ะแบบว่าเจอก็ตีกันไปเลย
โอ้ไม่ได้ดีเกินไปอันนี้เกินไป
ไม่ไหวก็ยอมผมมันกับผมอ่ะ
งั้นก็ยอมเลยตั้งแต่วันแรกไอ้เซนยอมไปเลยตอนเนี้ยจบไปละถ้ายอมไม่จบไปละพี่
ไม่พูดตรงลุง ผมกับไอ้เซนเนี่ยไม่มีปัญหาเนี่ยมั่นใจ
เด็กมีปัญหา ก้าวเด็กมันจบโลกันพี่1-1จบโล
โอ้เดี๋ยวจบหรอกไม่มันไอ้ที่มันทรมานเลยอ่ะ เพราะว่าโคเอียจริงอ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรกันมีแต่พวกเฮียน่ะ
ก็แล้วแต่ที่แล้วแต่ทั้งสองฝ่ายนะถ้าเอาจริงๆอ่ะถ้าทั้งฝ่ายตกลงได้ก็
กูขึ้นเลย ทำทรงฟ้องเป็นคนดีไอสัตว์เขาตีกันมาตั้งนานไม่มีปัญหามีแต่แม่งมาแหละ
ก็แล้วแต่โคเอียครับถ้าโค
ก็มีปากเสียงกันนะผมว่า ถ้าอยากเคลียร์ก็
100 ใบ
แต่ผมว่ามัน
ยังไม่จุดที่สุดไหมล่ะ
มันขนาดนี้แล้วอะก็ต้องตีแหละ
ไม่ตีรู้เข้าใจครับแต่ว่า
ไม่ขอตีแบบที่เคยตีกับ JK เจอก็ตีเจอก็ตีดีกว่า ตีอนุมัติไหมครับผมอยากได้แบบนั้น
คือยังไม่ตีนับบัตร
ใช่ครับตีไปเรื่อยๆอ่ะอยากตีอย่างนั้นอ่ะได้ไหม
ต้องถามโคอีครับต้องถามความสมัครใจโคอีด้วย
ผมตีเรื่อยผมไม่ไหวหรอกของผมไม่ได้เยอะแบบพี่ไง
ก็กูไหวอ่ะ
ผมให้100 ใบ
ผมขอน่ะ100 ใบผมโอเค
เอ้ยผมไม่เล่นใบผมอยากตีเรื่อยๆงั้นไม่เป็นใบผมไม่เล่น เพราะผมก็ตีเรื่อยๆแล้วผมก็ตีเรื่อยๆเลยด้วยผมบอกก่อนผมแจ้งทีให้ทราบไปเลย
ตีเลยนี่ถ้าผมรู้เรื่องแล้วนี่โดนนะครับผมบอกก่อน
ได้ครับ
โคอีผมบอกได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะฟ้องหรือว่าอะไรนะผมคุมกันเอง
ครับ
เอ้ยเฉยเฉย เฉยสั่งคนดูแลโคอีหน่อย ถ้าเอซทำอะไรโคอียิงเลย
ถ้าเป็นโลอื่นเหรอครับไม่ใช่โลใส่เสื้อแก๊งไว้ได้ใช่ไหมครับ
ดีเอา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 ดี ยังยิงกันแกงแล้วเหรอไอ้หนูลูกป้า เดือดขนาดนั้นเลยไง
ไม่เดือดไอ้เซนเดือดคนอื่น
เด็กกับเด็กเด็กมีปัญหาการธรรมดา
ไม่ได้ไม่ได้
โคอีเขายอม100 ใบไงพี่
โอ้100 ใบมันเคลียร์ไม่ลงครับใจอ่ะ
200
มันหลายเถื่อแล้วอ่ะมันกี่ใบมันก็ไม่ยอมครับมันต้องแบบมีมันไม่มีกูครับ
กี่ใบก็ไม่ยอมมันไม่ได้นี่
ไม่เอาครับใจมันไม่พอครับต่อให้มันเล่นแบบหมื่นใบมันก็ใจมันก็อยู่มันก็ยังแบบแค้นอยู่ดีอ่ะ
แค่เต้นเองพี่มันแค่เต้นเอง
โอ้มันหลายอย่างหลายเถื่อครับมันหลายเถื่อ
งั้นก็ต้องเอาเรื่องแต่ละเรื่องมาสิ
เลยไม่มีโคอีกแล้วอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับโคอีไม่เกี่ยวกับโคอีครับเกี่ยวกับพวกเฮียนั่นนะผมเป็นตัวโตไปตรงตัวอยู่แล้ว
คือไม่กี่ตัวแค่นั้นพี่มันไม่กี่คนเองถ้าหัวแก๊งมันทำไปอย่าง
ผมฝาก ส่งคนดูแลโคอีนะครับ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
โอ้มันหลายเถื่อแล้ว
เอาอาวุธด้วยนะ
พี่ก็ไม่เคย
ทุกที่ที่เจอโคอีหมายถึงว่าเจอที่ไหนแล้วถ้าเจอเอซก็ทำโคอี
ได้เหมือนกัน
ก็จัดการเลย
แล้วถ้าไม่เจอ
ก่อนก็ได้ครับ
ไม่เจอคือได้ใช่ไหมครับ แต่ถามเพื่อความรู้ทีซี
อะไรนะอะไรนะพี่
ถ้าทีซีไม่เจอก็ไม่ว่ากันถูกไหมครับ
บอกเพื่อนส่ง GPS ให้ทีซีได้นะครับ
ได้ครับได้
แต่ถ้าไปไม่ทันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ นี่ผมถามมา
ที่รวมกลุ่มกันไว้ครับอยู่บ้านไว้เดี๋ยวผมไปดูแลเอง
ถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไรดิ
ใช่ไหมครับอันนี้ถามหนึ่งนะครับถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไรถูกไหม
ใช่ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเห็นก็โดนไง
โอเคครับอันนี้ถูกต้องไหมครับ
ต้อง
ถ้ามีรูปหลักฐานอะไรมา
ไม่รู้หลักฐานผมจัดการ ASAP อันนี้คือโอเคนะครับ
มาตรการสูงสุดเลยเหรอ
มาตรการแรกก่อนก็ได้อะ
มาตรการหนึ่งก่อนเบาๆก่อนถ้า ASAP ยังทำอีกก็มาตรการ2ถ้ายังทำอีกมาตรการ3 ก็เหมือนที่ JK โดนไง
โอเค
ผมรบกวนเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ เพราะว่าผมจะ
ไม่ต้องเล่าครับผมฟังมาแล้ว
สรุปประจำวันนะครับ ผมต้องจดบันทึกประจำวัน
คือเขามีปากเสียงกันตอนงานร้านครับจบแค่นั้นเอง
โอ้ยมากกว่านั้นเยอะเลยครับ
แค่เต้นท่านี้เองไม่ใช่เหรอ
เอาเรื่องนี้พอ นั่นแหละ แต่ว่าเขามีปากเสียงกันมากมากมากกว่าที่หัวข้อนี้
โดนตีไม่ตายได้แบบนี้
เต้นนั้นเหรอ
ต้องถามพี่บีทอะถ้าเต้นท่าไหน
เอาลึกกว่านี้ได้ไหมครับพี่มิ้นเพิ่มอีกให้
ท่านี้หรือเปล่ากีซึมกีซึมกีซึม
มันไม่มีอะไรหรอกครับเรื่องมันเริ่มมาจากงานร้านครับแค่นั้นเอง
ไม่ครับเรื่องงานล้างก็คือเรื่องสุดท้ายครับ
แต่ว่าที่ผมถามเอาแสดงว่าไอ้แซฟโกอีกก็โกหกผมไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ครับไอ้แซฟไม่เคยโกหก
อ้าว
คือ
แล้วที่เล่าตอนเย็นนะพี่
อันนั้นไม่น่าจะแจ็คคุยเรื่องงานร้านหรือเปล่า
โอเค
เพราะว่าเขายั่วยุผมมาก่อนนั้นอีก
งั้นแจ้งทีซีได้เลยครับว่าเรื่องอะไรบ้าง
อ๋อก็แบบว่ายกตัวอย่างนะครับ แบบว่า ตีเขาไม่ตายเขาก็แบบว่าเต้นกวนตีนครับเต้นล้อหลอกอ่ะเข้าใจไหม
เต้นแบบกีซึมมาเหรอครับ
แล้วก็แบบพูดแบบว่าแบบถ้ามึงไม่ใส่เสื้อเอซอย่างเงี้ยมึงจะกล้าพูดอย่างนี้หรือเปล่า
เชี่ย ไอ้สัตว์
ผมเลยบอกว่า100 ใบเคลียร์ไม่ลงครับใจผม
อ๋อมันแค่ใจไงแต่มันต้องมันเป็นกฎไงครับมันต้องมี
โอ้ยผมเข้าใจครับป้าผมเข้าใจก็ผมก็เลยแบบว่า ก็ตีแบบย้อยหยอกอ่ะคนไม่ชอบที่หน้าอย่างเงี้ยครับ ผมไม่ได้เกลียดอะไรเซนนี่ครับผมคงไม่ได้ตีเซนอยู่แล้วอ่ะนึกออกใช่ไหมอ่ะผมตีเป็นตัวตัวไปอ่ะ
เราก็ต้องดูแลแก๊งไง
เข้าใจครับ
เข้าใจนะพี่เข้าใจนะ
ครับพี่เข้าใจครับ
โอเคโอเคพี่
เดี๋ยวพี่ใส่เสื้อแบบว่าเสื้อเทเลทับบี้ไปได้ครับไม่มีปัญหา
อย่างเงี้ยได้
พี่อยากเป็นเทเลทับบี้
กิซึมกิซึมกิซึม ทำไมมันตีกันโหดขนาดนั้นล่ะพี่
ผมไม่ไหวแล้วครับมันหลายเถื่อแล้ว
พี่มีจะเล่นไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับไม่
โอ้ยอย่าบอกพี่เล่นพี่ไปเทเลทับบี้ครับ
ครับครับ
ไม่ก็เป็นไอ้ดอกไม้ครับ เพราะว่าพี่ไม่มีอะไรกับเซนอยู่แล้วอ่ะเจอเซนผมก็อยากอยู่แล้วอ่ะพี่ผมพูดตรงเลยพี่พูดให้ต่อหน้าเลยมันแมนอยู่แล้ว
ใช่ ถูกต้อง
ปมมันอยู่ตรงไหนผมก็แก้ตรงนั้นนะครับ ก็จริงๆผมกับเซนเมื่อวานจะคุยกันปกติอยู่เลย ไม่มีปัญหากันเลยไม่แต่นิดเดียวถูกไหมเซนพี่พูดถูกไหม
ใช่ครับใช่
พี่ไม่ได้เกลียดเซนอยู่แล้วอ่ะ มันยังพี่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 อยู่เลยเมื่อวานอ่ะ
โคอีก็ร้ายเอแซก็แรง
หรือเอางี้ไหมเซนเอาเด็กมึงนี่มีปัญหากับเด็กกูมีปัญหาใส่กันไปเรื่อยๆเลยปะเอาปะ
จบโลเลย
เอาปะ
ง่าย
ไอ้พวกแม่งเจอกันแทงเจอที่ไหนแทงที่นั่นเลยเอาปะเด็กมึงกับเด็กกูเอาปะเพราะว่ามันมีปัญหากับเด็กไง
ได้เดี๋ยวผมถามน้องก่อน
ไม่ต้องถามหรอกตัดสินใจเลยเป็นหัวจริงปะเนี่ย กูไม่ต้องถามน้องกูสักคำเลย
ก็ถ้า ASAP ทำโคอีก็ TC ก็ช่วยแต่ว่าถ้าโคอีทำ ASAP ก็ช่วยเหมือนกัน
โอ้รู้แล้วครับพี่ใจเย็นนะผมถามอยู่ได้ถามเสิร์ชทีๆครับพี่ อยู่จังว่าใส่ชุดเนี่ย
อยู่แล้วครับผมต้องทำหน้าที่ไง
เนี่ยอยู่แล้วด้วย เป็นคำถามที่กูแบบกูแค่แบบ
องบากเข้าสิงแล้วด้วยบอกแค่นั้นแหละ ตอนเนี้ย
ไหนขอดูตาช้างอยู่ไหนดิ
ทำไมจะตีกันตายขนาดนั้นพี่ใจเย็นนะครับ
ไม่ตายไม่ตีตายครับผมไม่ได้ตีแต่เนี่ยฮะ
ไอปั้นเป็นคนพูดพี่ไอ
ตุ้มเดี๋ยวไปเป็นตลอดนะครับพอดีว่ารู้สึกว่าบ้านเมืองน่าจะไม่เดือดไม่นี่ละไม่สงบละ
เออว่ะ
อ๋อพี่มีทไอคนที่อะไรใส่เสื้อ ASAP เลยนั่นน่ะ กล้าพูดอย่างงี้หรือเปล่ามันจบโลไปแล้วพี่
นะครับ
ไอคนที่พูดอย่างนั้นมันจบโลไปแล้ว
ออกไปแล้วเหรอ
ครับจบโลไปแล้ว
ชื่ออะไรครับวันนั้น
ตายไวจัง
เข้าปั้น
ตายไปแล้ว
ใช่ครับจบโลไปแล้ว
เอซจะไปตีในหลุมไหมครับผมอนุญาตนะนี่
เดี๋ยวผมพาไปก็ได้พี่ผม
จะตีผ่านทูบไหมผ่านทูบอ่ะ
ตีผ่านทูบไหม
แล้วไปตายแล้วล่ะเอาแล้วโกรธใครอยู่
แล้วทำไมมันตายไวจังอ่ะ
ตายได้ไงอ่ะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงตอนนี้ช็อตฟิลอยู่แป๊บนึง
เดี๋ยวไอช็อกเล่าให้เขาฟังหน่อยทำไมไอ้ปั้นตายวะ
กูบ้าโหตั้งนาน
ผมพาไปได้นะพี่จะไปไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็เสริญจังเลยเดี๋ยวก่อนดิ เหี้ยเดี๋ยว กูโกรธใครอยู่อ่ะ เอา
อ๋อปั้นทะเลาะกับแม่
โอเคครับผมเข้าใจละ
ไม่ ปั้นทะเลาะกับแม่
อ๋อตอนที่เขาบอกอย่างนี้ครับข้อมูลเพิ่มคือเขาปั้นตอนที่เป็นคนพูดเนี่ยแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้อยู่ในแก๊งแล้วก็มีปัญหาเรื่องทะเลาะกับครอบครัวแล้วก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวตาย ปัญหาหนักครับ
ตายนานยังครับตายนานยังอ่ะ ตายนานยังอ่ะพี่เทน
น่า2 นาทีที่แล้วมั้งครับที่
ไม่นาน
ไม่นานแค่นานไม่นานแค่ไหน เพราะว่า2-3 วันป่ะใช่ไหมหรืออะไรสักอย่างเห็นอยู่เลย
ตายวันไหนวะไอ้ช็อกไอ้ทอม
อาทิตย์นี้ใช่ไหมครับประมาณอาทิตย์นี้นะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ประมาณอาทิตย์นี้ที่ตาย เห็นชื่อขึ้นอยู่ครับที่เขาตัวเขาปั้นอ่ะ
โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันกูไปต่อไม่ถูกเลยตายซะแล้ว นะ
อโหสิให้แล้วกัน
เดี๋ยว TC เตรียมธูปกับกระถางให้ รอปักด้วยครับเดี๋ยวให้พี่มิตรมาตีผ่านธูปเอา
มันไม่ได้กดตีใช่ไหมป้า
มันคงไม่หรอก
โอเคกูผิดเอง โอเคครับงั้นไม่มีอะไรรับทีดีเดี๋ยวค่อยว่ากันทีดีวะ
อ๋อโอเคครับ
โอเคครับ
เสียดาย
ส่งกำลังกำชับพื้นที่ของโคอีนะครับ
โอ้ไม่ต้องส่งแล้วกูบอกว่าไม่มีอะไรแล้ว
โอเค ถ้าไม่มีแล้วถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นคุณบอกผมได้เลยนะครับ
โอเคครับโอเคครับ
เนี่ยใช่ทวิตอ่ะ
ไม่เป็นไรนะพี่
อ๋อเนี่ยนะครับชื่อคนที่ชื่อข้าวปั้นในทวิตครับที่เขาโพสต์
รู้แล้วครับรู้แล้วครับ
ไว้อัลบั้มหน้านะพี่ไว้อัลบั้มหน้านะพี่
ครับ ไอ้เฮียสักตายทั้งนั้นนะช็อตกูจัด
เซนโนดโนดโนด
เสียดายว่ะไอ้เหี้ยมันน่าจะอยู่เนาะ
เป็นแก๊ง
ไม่แต่เขามีแผนแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะคุยวันไหนแค่นั้นเองเดี๋ยวรอเขามาคุยกันเอง
เบี้ยว ได้ที่เลยอะ
ได้เคลียร์อยู่แล้วสองคนเนี้ย
จบโคตรไวโกรธแบบจะเอาตายอ่ะ
อยากเคลียร์มึงมากกว่า
ฮะ
ฮะ
อะไรนะครับ
ไม่มีเลยครับไม่มี
อ๋อ ถูกผมน่าจะแววเอง
ลุง
อาเบะ
ลุงพร้อมกลับมาอยู่บนเปลเหมือนเดิมอย่าง
ฮะ <laughs> อะไรนะ
ไม่ต้องกลัวไม่ว่าจะกี่ครั้งภาพเดิมของมึงอะอยู่บนเปล
ผมได้ข่าวมาใหม่ครับเขาบอกว่ามีส่งตัวแทนไปกระทืบที่นรกด้วยนะครับเอาส่งสักคนในแก๊งไปไหมครับ
เรา BBC ไง
ทีซีตามไปก่อนกันไปดูก่อนก็ได้ครับ
ผมไปดูมาแล้วผมส่งคนไปดูมาแล้วเขาบอกว่ายืนรออยู่แล้วถือไม้รออยู่เลย
เอ๊ะอยู่หลุมที่7นะ
นี่กูแก๊ง
ขุม
แก๊งเฮียอะไร
เจ็ด
ไปนรกได้ด้วยเก่งจังวะ
คือยังไม่เคลียร์เรื่องอันนี้ใช่ไหมครับยังไม่คุยเรื่องใบเรื่องจะเล่นกันถูกไหมยังจะตีกันอะยังไม่คุยใช่ไหม
ก็โจทย์กูตายกูทำไง
แต่ว่ามีอีกโจทย์หนึ่งครับเรื่องการร้านที่เขาจะเล่นกันพังเลยนะครับอันนี้
ก็มาเริ่มจากไอ้เฮียนั่นแหละก็แล้วแต่เขา
อ๋อเขาไม่ได้คุยกับ ASAP แล้วมั้งครับเขาน่าเรียก VLZ แล้ว
เดี๋ยวจะคืออะไรวะ
ไม่มีเรื่องอะไรแล้วเนาะตอนนี้
พี่จะชินช็อตอะไรขนาดนั้นอะพี่พอแล้วพี่ เออ
งงอยู่มึน
ไม่กลับมาสักที
มึนเลย
สติหายไปหมดแล้ว
ไม่เคยเจอ
ตายไว้ไหว
โดนคนหนีตายใส่
ผมมึนเลยงงงตึ๊บ
เขาบอกว่าเจ้าเราอยู่ในห่อเว้ยแจ็ค
รู้สึกว่า
พี่มิตรอ่ะเขาบอก
ทาง
โอ้ยมีแรงเดินแล้วเปล่าวะทุกวันเนี้ย
เราพร้อมหรือยัง
เอาโอ้ ก็ตรงเกินแรงมาก
เราเอากี่ใบสัก200ไหม
100คุยแล้วไอสัตว์
เอาเหรอ
เล่นเฮียเยอะแยะล่ะ
โดนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงโดนอยู่แล้ว
คราวที่แล้วเล่นกับมึงไปนี่กูเยี่ยวเป็นริ่มเลือดเลย
ไม่ได้ไปเยี่ยวเลยใช่ไหม
เออเฮีย
เมื่อไหร่เนี่ยครับเมื่อไหร่จะถอดชุดผมเนี่ยเมื่อไหร่ครับผมรอถอดมันไม่มีอะไรแล้วครับตอนเนี้ย
ผมไม่ได้เป็นคนใส่ให้ครับ
ในที่สุดกูเข้า JDM กับเฮียไอ้เฮียลุงมึงละ
ไม่ต้องร้องพี่ไม่ต้องร้อง
ไม่ร้องพี่โอ้โอ้ยรถพี่ก็ยังกลับเหมือนเดิมพี่สู้ผมไม่ได้หรอก
ฮะ เดี๋ยวเจอหมื่นม้าไปโชว์ไปพี่
โอ้ยไอ้เฮียกี่ม้ามันอยู่คนขับน้อง
อยู่แล้วน้ำหนักรถพี่เยอะนะผมบอกก่อน
เว้ยมึงฟังเว้ยยักษ์ฟังเว้ย ไอ้เฮีย สมัยพี่เด็กๆอะ600ม้ามันรถแบบว่าพวกเด็กหัดขับอะเข้าใจปะ
โอ้โห
จริงเด็ก
เจอกันดีกว่าพี่อย่าพูดเยอะดีกว่าพี่ถ้าพี่ยิ่งพูดแล้วยิ่งโดนอะมันอายนะพี่จริงๆ
เจออยู่แล้วเดี๋ยวกูออกก่อนด้วย
ห้าพูดแล้วนะ โอเค
ห่างกันตั้ง
เจออะไรเดี๋ยวผมนัดพี่ตูนไว้เดี๋ยวพี่เจอ
ห่างกันตั้ง500-600 ตัวชิว
ของห้านะพี่
โอ้ยของห้ากูถนัดกูทิ้งรถไปหลายคันแล้วถามพี่อาร์ตได้
โอเคลุง
ไม่พี่จองสนามได้ปะพี่น้องจองสนามได้ใช่ไหม
มึงจะคำว่าจองเลยเหรอเฮียมึงก็ไปวันที่มันเขามีซ้อมสิ
อ๋อโอเค
มันจะได้ มันจะได้ขับง่ายๆประหยัดเธอมีไปจองสนามเลยไง
เหมือนเหมาสนามอะพี่
เพื่อเฮียอะไรพี่สองคันเนี่ย เดี๋ยวให้ป้ากูนั่งข้างกูเอง
เฮ้ย ไม่เอา ไม่เล่นไม่ขึ้นรถใครทั้งนั้นขอนั่งดู กลัว
ชุดไหนครับถอดชุดไหนครับ
สับหนึ่งเห็นหน้าพ่อหน้าแม่พอเข้าเกียร์สามเท่านั้นแหละลูซิเฟอร์มา
เดี๋ยวพี่เจอเทสลา26 ล้านผมแค่นั้นแหละ
ลูซิเฟอร์
พี่พัน
ครับ
ลูซิเฟอร์มารอ
เขาชื่อมิดไอสัตว์
เราจะตีกันเมื่อไหร่พี่ขอวันเนี่ยได้ไหม
เดี๋ยวให้คุยกับเด็กก่อนว่าจะตีมึงเมื่อไหร่
เดือนหน้า พร้อม JK
เก่งเกินแล้วนะ เก่งไป
2-2ดีกว่าไหม2-2ไหม แบบไม่เบื่อ1-1บ้างแล้วหรอ2-2
เดือนหน้า BBC ลากกูได้มา
เนี่ยผมมาโคอีอ่ะมาดิเอาปะใจปะ
เอาปะ
เอาปะ
ไอเซนนายเซนกล้าป่ะ
เซนอยู่กูอยู่แล้ว
ได้
ไอเซนกล้าเปล่า
ได้เลยนะได้เลย
ไม่เอาดีกว่าชอบเล่นหนึ่ง
โอ้กลัวเด็กกลัวเด็กกลัวก็บอก
ไม่ได้กลัว
กลัวก็บอกแค่นั้นเลยกลัวก็บอก
ไม่ได้กลัวครับ
อันนี้เขาเรียกว่ากลัวกัน
อย่าวันเรื่องวันต่อ JK มากกว่า
ยังไม่เคลียร์ใช่ไหมครับหมายถึงว่าคุยกับ A$AP ยังไม่กำหนดวันเคลียร์นะ
มาถึงอ่ะ เราก่อน
โอเคครับ มาผมเปลี่ยนชุดแล้วนะพี่
ครับ
อะไรก็ไม่รู้
แต่ไม่ใช่เดือนนี้ใช่ไหมพี่เดือนหน้าใช่ไหม
ไม่รู้กันเดี๋ยวคุยก่อนบอก
ลาเต๋
อันนี้ยังเนาะอันนี้ยังเนาะ
ป้า
โอเคครับ
จะไปไหน
ขอรถนั่ง80
จะเป็นตำรวจเหรอ
ไม่ได้เป็นหรอก
ไม่เป็นอ่ะเป็นได้ไปไหม
เป็นมา
ไม่เป็นไอ้แรปมัน
อะไรนะ